สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรเคลียร์ตู้เนาะเป็น EP ที่ 59 นะคะ ก็เป็นไม้ราคาหลักสิบเช่นเดิมนะคะ เป็นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ โปรวันนี้จะเป็น 6 ต้นส่งฟรีนะคะ ขั้นต่ำขอเป็น 3 ต้นขึ้นไปนะคะ ซื้อแค่ 3 ต้นหรือ 4 ต้นหรือ 5 ต้นจะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ 6 ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 40 บาทไปนะคะ 40 50 60 บางตัวอาจจะเกินนี้ไปนิดแต่ไม่ถึง100แน่นอนนะคะ ปูลงคลิปวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ บวกเพิ่ม 15 บาทนะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่ตัวนี้ตัวแรกเนาะไม้ใบม้วนสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะนี่เป็นฟอร์ม1ต้นในกระถางก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ นี่นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ 40 บาท ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง ตัวนี้จะเป็นอุสามณีนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้จะอยู่ที่ 45 บาทนะคะสำหรับอุสามณีนะคะ เป็นไม้กัดสี เดี๋ยวรอเขาโตแก่ๆหน่อยเขาก็จะเริ่มกัดเป็นสีแดงนะคะ อุสามณีนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นชายชน ชายชนจะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ 60 บาทนะคะ ชายชนนะคะ 60 บาท 2ต้นในกระถาง ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปอันนี้ก็จะโดน หนอนนิดนึงนะคะนี่ตัวนี้จะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ 45 บาทนะคะเนี่ย มันจะมีอยู่2ต้นที่โดน น่าจะเป็นตั๊กแตน บางครั้งเปิดตู้แล้วก็มันบินเข้านะคะ นี่นะคะ1ตะวันพันดาวนะคะ 45 บาท ที่ไซส์ที่ปล่อยได้ก็ประมาณ3กระถางเนาะตัวนี้ ต้นต่อไปตัวนี้จะเป็นดาวอังคารนะคะ หน้าเข้มๆเปิดๆเลยเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเปิดๆตรงหู ดาวอังคารนะคะ 40 บาทนะคะ หน้าเข้มๆเลยดาวอังคาร ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น หงดารุณนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เป็นไม้กัดสีนะหงดารุณนะคะ 45 บาทนะคะ หงดารุณ ตัวต่อไปตัวต่อไปอึ๊บเดี๋ยวก่อน พรหมฤาษีพรหมฤาษีนี่เป็นไม้เก่า นี่นะคะนี่ ดูความป้ายเขา ก็จะเลือกต้นที่ป้ายๆนะคะ 45 บาทนะคะ พรหมฤาษีนะคะเนี่ยก็ดูไซส์นี่ พรหมฤาษีนะคะ 45 บาท เอาวางไว้นี่แล้วกัน ต้นต่อไปเงินแสนนะคะเงินแสนก็40 บาทนะคะเงินแสน40 บาทนี่ไซส์ก็ มันก็จะไล่เรียกกันไป นี่40 บาทนะคะเงินแสน ส่วนตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น อสงไขยนะคะอสงไขยก็40 บาทดูความป้ายเขาไซส์ประมาณนี้นะคะอสงไขย ต้นต่อไปนะคะเป็นบอนกาบ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นเทพพิทักษ์นะคะ40 บาทนะคะ เทพพิทักษ์ก็จะมีสีแดงๆแบบนี้นี่ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางเอาไปเลย40 บาทนะคะสำหรับเทพพิทักษ์นะคะเป็นบอนกาบนี่ ต้นต่อไปจะเป็น สมใจปอง สมใจปองปูเหมือนไม่ได้ถ่ายต้นแม่ไว้เลยเดี๋ยวปูจะลอง search ขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะนี่เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ40 บาท สมใจปองนี่ เนี่ยมันจะเป็นหน้านี้สีนี่ นี่นะคะเป็นฟอร์ม2ต้น40 บาทนะคะ นี่ตะกี้แดดส่องสมใจปองนะคะ40 บาท ต้นต่อไป ตัวนี้ จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟแผงนะคะแผงเขาก็จะเป็นขอบเขียวพื้นมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้แต่ถ้าหน้าจดทะเบียนมันจะเป็นสีแดงเนาะแดงแบบ น่าจะแดงประมาณเลือดหมูอ่ะแต่นี่มันจะมีเขียวเป็นขอบนะคะ40 บาทนะคะปู่ฤาษีตาไฟแผงเนาะ ตัวต่อไปตัวนี้ไซส์โตขึ้นมาหน่อย ตกโต ตกโต EP นี้จะอยู่ที่45 บาทนะคะนี่ ไม้ใบแข็งก้านแข็งเลยตกโตนะคะ45 บาทดู ไซส์โตโต ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น สร้อยสังวานโตขึ้นเป็นจะเป็นสีแดงเนาะแล้วก็เนี่ยหน้ามันจะออกมันๆวาวๆหน่อยเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะสร้อยสังวานนะคะ40 บาท ตัวนี้เลี้ยงจนแก่จะสวยมากเนาะเป็นไม้เก่าสำหรับปูก็ว่าไม้ในตำนานนะคะ เนี่ยสร้อยสังวาน ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น บอนกาบเนตรนคราชจะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะโตมาเขาจะกัดออกเป็นสีแดงนะคะสำหรับเนตรนคราชนะคะ50 บาทนะคะมี2ต้นในกระถางนี่ ต้นต่อไปจะเป็นทวาทศมาศเป็นไม้กัดสีนะคะกัดออกสีชมพู เนี่ยเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะดูต้นแม่ได้เลยสวยนะคะ2ต้นในกระถางเดี๋ยวเขากัดสีกัดหน้ามาจะสวยมาก50 บาทนะคะสำหรับทวาทศมาศ ต้นต่อไปจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์เนี่ยหน้าป้ายหน้าเปิดแบบนี้ไซส์จะประมาณนี้คุ้มทรัพย์นะคะ ได้แดดดีๆจะสวยมากไม้ตัวนี้หน้าเข้มเลย40 บาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์นี่ นะคะ40 บาท นี่นะคะก็มีอยู่ประมาณนี้ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น มหาราชมหาราชก็40 บาทเป็นไม้แดงป้ายเขียวนี่ มหาราชนะคะ นี่เห็นไหมมหาราช ตัวต่อไป อีกตู้หนึ่งเนาะ ตัวต่อไปจะเป็นเศรษฐีขอนแก่น เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางไม้ตัวนี้ ปูเลี้ยงในตู้ก็จะใบใหญ่ ถ้านอกตู้มันก็จะลดขนาดลงอยู่นะคะ แต่ใบมันก็จะแข็ง มี2ต้นในกระถางนะคะ50 บาท เศรษฐีขอนแก่นนะคะ ใครอยู่ขอนแก่นเนาะเนี่ยเอาไปเลยเป็นเศรษฐีนะคะ50 บาท มี2ต้นเลย ต้นต่อไปต้นต่อไปตัวนี้จะเป็น ราหูล้อมเพชร เป็นไม้หน้าเข้มๆแบบนี้เลยนี่ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ40 บาทนะคะ ราหู ล้อมเพชรนี่ นะคะ40 บาท ราหูล้อมเพชร ต้นต่อไปจะเป็นรัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินเป็นฟอร์ม2ต้นก็จริงแต่ว่ามันจะป้าย1ต้นไม่ป้าย1ต้นนะคะ ฟังให้ดีเนาะมี2ต้น ป้าย1ต้นไม่ป้าย1ต้นนะคะ40 บาทนี่ เป็นไม้ป้ายเขียวนะคะ มี2ต้นในกระถางแต่1ต้นป้าย1ต้นไม่ป้ายเอาไปแค่40 บาทนะคะเนี่ย ไซส์ฟอร์มเขาปูใส่2ต้นแหละแต่ มันดันป้าย1ต้นไม่ป้าย1ต้นนะคะ40 บาท ต้นต่อไปจะเป็นกิติมาศเจจิรานะคะไซส์ก็ประมาณนี้ตอนนี้เป็นลายหินอ่อนเนาะเดี๋ยวแก่จะจัดจะมีสีชมพูเข้ามานะคะ50 บาทนะคะไซส์นี้50 บาทนี่กิติมาศส่วนตัวนี้จะเป็นแสงทองคำ ปูไม่แน่ใจมันผ่าแผงมาจากตัวไหนเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าผ่าแผงมาจากตัวกิติมาศไหมหรือ เศรษฐีสุพรรณเนี่ยระหว่าง2ตัวนี้ไม่แน่ใจเนี่ยแต่มันจะออกเป็น ป้ายเหลืองๆแบบนี้นี่50 บาทนะคะแสงทองคำนะคะนี่ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปเจ้าสาวนี่ป้ายสวยๆเลย40 บาทนะคะเอาไปเลย40 บาทเจ้าสาวนี่ ไซส์ประมาณนี้ ตัวต่อไป ชมพูทวีปนะคะ40 บาทไปหาเจอมาอีกนะคะป้ายทุกใบเลย ต้นต่อไปต้นต่อไปนาราธิวาสเห็นไหมลายเขาเริ่มมาแล้วแหละ นาราธิวาสก็40 บาทนะคะเก็บไว้เลยตัวเนี้ยแก่มาสวย ลวดลายเขาจะมาตอนแก่นะคะนาราธิวาส40 บาท ต้นต่อไปนี่เห็นไหมดูใบใหม่ออกมา นางสวาหะนะคะนางสวาหะ EP ที่แล้วปูไม่แน่ใจว่าปูขายเท่าไหร่เดี๋ยวปูขึ้นราคาให้แล้วกันเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มกัดหน้าแล้วสวยมาก นางสวาหะนะคะนี่ สวย เป็นตับรามเกียรติ์เนาะนี่ นะคะก็จะเริ่มกัดหน้าไป ตัวต่อไปพัทยานะคะใบกลมหวานๆแบบนี้เลย40 บาทนะคะสำหรับพัทยานะคะนี่ ตัวต่อไปเพชรบ้านปทุมก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน40 บาทนะคะ40 บาทเพชรบ้านปทุม ตัวต่อไปจะเป็นฉัตรธินกรก็40 บาทดูหน้าเขาสวยมาก เข้มๆเลยนะคะฉัตรธินกร ตัวต่อไปจังหวัดขอนแก่นนี่หน้าเข้มๆเลย ขอนแก่น45 บาทนะคะนี่ ต้นต่อไปตัวนี้จะเป็น ไม้กัดสีนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะต้นอะไรเนาะโพแก้วนะคะกัดเป็นสีชมพูนะคะเนี่ยเริ่มกัดแล้วโพแก้ว40 บาทนะคะนี่ โพแก้วนะคะ40 บาท ตัวต่อไปวันศุกร์วันศุกร์นี่ วันศุกร์45 บาทนะคะ45 บาทไซส์ก็อาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงก็ประมาณนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมก็เนี่ยไล่กันไปนี่นะคะ ตัวต่อไปจะเป็นริบบิ้นนะคะริบบิ้นก็45 บาทเนี่ยแก่มามันก็จะม้วนๆเข้านะคะ คล้ายๆคุณหญิงทองม้วนอะความม้วน เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะตามแม่เนี่ย นี่นะคะ45 บาท ตัวต่อไปหน้าเปื่อๆแบบนี้ แก้วมังกรนี่หน้าเปื่อๆเลยเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ50 บาทนี่เห็นไหมมันฟูมากนะคะ แก้วมังกรนะคะ50 บาท ตัวต่อไปรวยล้นฟ้าไทย1ต้นในกระถาง45 บาทนะคะดูหน้าแดงๆเขานี่รวยล้นฟ้าไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีโปรเคลียร์ตู้มาแบ่งปันประมาณนี้ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ